นี่คืออีเวนต์ Science of Sleep จาก TEMPsoft เขาเปิดตัว Sleep Gadget หมอนที่ออกแบบเพื่อการนอนโดยเฉพาะ TEMPsoft ทรี ดี Orthopedic Sleep Gadget หมอนที่ถูกพิสูจน์แล้วด้วยวิทยาศาสตร์ ว่าออกแบบมาเพื่อยกระดับคุณภาพการนอนจริงๆ ดีไซน์ Airrest Space ลดแรงกดทับเวลานอนตะแคง มุมเอน สิบห้า องศาช่วยฟื้นฟูโค้งธรรมชาติของร่างกาย รองรับคอไหล่และแขน ให้หายใจโล่ง ลดการกรนและนอนสบายทุกท่วงท่า ที่งานนี้ยังได้ฟังพี่หนุ่ยพงศ์สุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรยศ คุณวรุษผู้บริหาร marketing จากหัวเว่ย และคุณหนุ่ยเบนเยียมแชร์มุมมองเรื่องเทคโนโลยีการนอน และวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง TEMPsoft และอย่าพลาดกิจกรรม TEMPsoft Virtual Sleep Deep Sleep Competition และลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สองถึงสามสิบ กันยายน แข่งนอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึง สิบห้า ตุลาคม และประกาศผลวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เฉพาะท่านที่ซื้อหมอน TEMPsoft ทั้งออนไลน์และหน้าร้าน สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้ และดูกติกาเพิ่มเติมได้ที่ TikTok เอฟ เอ็น Outlet หมอน TEMPsoft ที่ช่วยเพิ่มหลับลึกได้เฉลี่ย สี่สิบห้า นาทีต่อคืน ของแบบนี้ควรมีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว